เกี่ยวกับธาตุกับขันธ์ <coughs> นั่งพอใจมันละเอียดอ่อน กายมันก็ต้องละเอียดต้องสงบ พอสงบมันบังคับ เลือดลม ของเรา มันทำให้กระตุกก็มี พอจิตมัน สงบสงบเงียบลงไป มันนิ่งนิ่งนิ่งบางทีก็สะดุ้ง มันเป็นธรรมดา ก็ขอบคุณมาได้ ก็ โยมพยายามนะพยายามจะไม่ให้มันกระตุก ไม่พยายามปล่อยมันเลยใช่ไหม ก็โยมก็ทดลองสอบทดลองดูว่า มันจะกระตุกโดย control มันได้ไหมไม่ให้มันกระตุก ทดลอง โอ้มันอยู่ๆมันกระตุกเลย ก็ไม่เป็นไรโยม พอใจมันจะกระตุก กระตุกแต่กายไม่เป็นไร กายมันกระตุกมันเป็นธรรมชาติของมัน มันเกี่ยวกับสังขารร่างกาย เกี่ยวกับดินน้ำลมไฟ บางทีมันเป็นธรรมชาติของมัน มันเกิดมันเป็นมาเองเรา ก็บังคับมันไม่อยู่ มันหักห้ามไม่ได้ก็ปล่อยมันไปแต่ใจ ก็จะไปหวั่นไปไหวอย่าไปคิดมาก คิดให้สบายสบาย คิดสบายก็สบายคิดให้มันทุกข์มันก็ทุกข์ หัวใจเนี่ยมันอยู่ที่เรานะ คิดให้มันสบายก็สบายคิดให้มันทุกข์ก็ทุกข์ คิดให้มันวุ่นวายวุ่นวายคิดให้มันสบายสิ สิ่งไหนมันคิดแล้วมันไม่สุขมันไม่สบายไม่ต้องไปคิดมันหรอก ปล่อยมันไปไกลๆอย่ามาอยู่ในหัวใจเรา คิดแล้วมันเป็นทุกข์อารมณ์นั้นมันอยู่ในหัวใจมันเป็นทุกข์ มันทำให้เราวุ่นวายเปลี่ยนความคิดใหม่ คิดแล้วมันไม่สบายเปลี่ยนเลย เสื้อผ้าผ่อนเรายังเปลี่ยนได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้นะโยมเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยน ได้ก็ดี ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ ต้องปล่อยต้องวาง มันไม่มีอะไรขอให้ใจมันบริสุทธิ์ มีทานมีศีลมีภาวนา มีจิตมีใจศรัทธาใน พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราอุทิศชีวิตให้พระศาสนา ให้ธรรมะ เราจะตายกับบุญกับกุศล เอาอารมณ์บุญกุศลมาไว้ในหัวใจ บุญต้องไว้ในหัวใจตลอดเวลา บาปกรรมหรือว่า เรื่องของความวุ่นวายมันจะเข้ามาไปถึงหัวใจ เพราะบุญคุ้มครองหัวใจเราอยู่ หัวใจมันมีห้องเดียวมี หัวใจเดียว เมื่อใจดีแล้ว ความไม่ดีมันเข้ามาไม่ได้หรอก ถ้าใจไม่ดีเมื่อไหร่ก็ ทุกอย่างเข้ามาหมด มีแต่ความทุกข์มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความไม่ดี เพราะนั้นมันคิดไม่ดีใจไม่สบายเปลี่ยนความคิดให้มันดีให้มันสบาย มันก็ทำได้อยู่ ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ มันฝึกได้ตั้งแต่สัตว์ก็ยังฝึกได้ มันเป็นสัตว์มันสมองมันไม่ใช่มนุษย์ มันแค่สัตว์ก็ยังฝึกได้สอนได้ ยังเปลี่ยนแปลงได้ จากมันดื้อ ฝึกให้มันเป็นให้มันรู้ บอกนอนสอนง่าย คนเราถ้ามันจะฝึกไม่ได้ ฝึกให้เป็นคนดีก็ได้ให้เป็นนักเลงก็ได้ ให้เป็นคนชั่วก็ได้ มันอยู่ที่เราเองอะ ฝึกให้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์หลวงปู่ผางอยู่ ที่อำเภอมัญจาคีรีเป็นนักเลง อยู่ที่เขาใหญ่25 ปี พอออกบวชยังได้บรรลุพระอรหันต์ นั่นเปลี่ยนได้ไหมโยม ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ท่านทำบาปทำกรรม ใจโหดร้ายสามานขนาดไหน
คนนี้เลยค่ะพ่อ
ฮะ
เป็นนักเลงจะบรรลุได้ไหมคะ
เป็นเรื่องก็เปลี่ยนได้ไม่เปลี่ยนได้
นี
เปลี่ยน่ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวนี้จะไปเปลี่ยนเวลาไหน
นี่
มันพูดเอาใจหลวงพ่อ
ปฏิบัติไม่ปฏิบัตินะ สมาธิจงกรมไม่ทำแต่เรียกคะแนนได้ตอนสุดท้าย คือเป็นศิษย์ก้นกุฏิเลยในทันที
นั่น
ตามหอบบาตามกันมาเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะเป็นไม่ตัวเป็นตัวอย่าง เปลี่ยนตัวเห็นหลวงพ่อเป็นครั้งแรกเลยเปลี่ยนเลย ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ เสื้อผ้าพอเรามันตัวเล็กเราเปลี่ยนมันใหญ่ได้ ทำมันใหญ่ได้มันตัวน้อยทำมันใหญ่ได้ตัวน้อยทำให้ ใหญ่ได้ หัวใจเปลี่ยนได้โยม
แต่เป็นจริงนะจากไม่เคยนั่งสมาธินะพาไปนั่งสมาธิกับพ่อ
ใครเกิดมา
ไม่เคยนั่งสมาธินะพาไปเจอพ่อครั้งแรกนั่งสมาธิได้ชั่วโมงหนึ่ง
ได้ชั่วโมงเลย
ไม่ขยับเลย เพราะว่า เปลี่ยนจริงๆค่ะเปลี่ยนจริงๆ
นั่น มันจะไปไหนมันสุดไม่สุดเหลือวิสัย ทุกคนเกิดมา มีดีมีไม่ดีทั้งนั้นแหละไม่ใช่ว่าดีทุกอย่างทุกสิ่งทุกประการ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติได้ ท่านก็ไม่ใช่ว่าทำแต่ดีมาตลอดหรอก ท่านก็มีผิดมีพลาดตั้งแต่ท่าน ยังไม่ได้บรรลุ พอท่านรู้นั่นก็เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนทุกวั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 น มันก็เปลี่ยนได้ จากไม่ดีก็ดี จริตนิสัยอะไรทุกอย่างเปลี่ยนได้ ความพุทธายาพาทีกริยามารยาท มันเปลี่ยนได้มันอยู่ที่เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเรา ฝึกได้ ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนได้ทุกอย่าง ไม่สุดเหลือวิสัย พวกเราไม่ดีก็เปลี่ยนให้มันดีสิไม่มีศีลก็เปลี่ยนให้มีศีลสิ ไม่มีภาวนาก็เปลี่ยนให้มีภาวนาสิ ฝึกทุกวัน ภาวนาทุกวัน ต้องสู้ต้องต่อต้องต้านต้อง อดทน จะทุกข์จะลำบากแค่ไหน ก็ต้องอดต้องทน ทนไปทนมาก็สู้ได้ มันก็ได้บรรลุทั้งนั้นนะ มรรคผลพระนิพพานมันอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในหัวใจเราเนี่ย เราทำมันได้ อย่างน้อยเรามีศีลห้าข้อแล้วก็ไปสวรรค์ได้แล้ว เราสำรวจตรวจตาดู ศีลของเราบริสุทธิ์ไหม มีอยู่กี่ข้อ นับดู ศีลข้อที่หนึ่งได้ไหมรักษาได้ไหม ข้อที่สองทำได้ไหมที่สามทำได้ไหมที่สี่ทำได้ไหม ที่ห้าทำได้ไหม ได้ถึงห้าข้อก็พอใจเลยโยม อย่างน้อยก็ไปสวรรค์แน่นอน อย่าไปนรกเลย นี่จะไปนรกก็ตามใจ ไม่เป็นไร
แบงค์ไปไหน
นั่น มันก็เป็นอย่างนั้นนะโยม อย่าไปสวรรค์ประตูสวรรค์ก็เปิดรับอยู่แล้ว อย่าไปนรกประตูนรกก็เปิดรับ
ไปไหนจอย
จะไปทางไหน จะขึ้นสูงลงต่ำอยู่ที่เราเองอ่ะ ตัดสินใจ มีอะไรอีก
มีใครอยากสนทนา
อ๋อ คุยนิดหน่อยเตรียมไว้เลย เสร็จแล้วคุยเสร็จก็อย่าไปชั้นนะ ไม่ยาก
หลวงปู่ค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ เวลานั่งสมาธิแล้วมันจะวูบหลับง่าย จะต้องแก้ยังไงคะ
ตั้งสติให้ดี ก็มันมีกุศโลบายสองอย่าง บางทีเราบริกรรมภาวนามันเมื่อกล่อมให้มันนอนหลับ มันวูบไป เราต้องใส่วิปัสสนา พิจารณาค้นค้นในสารพางร่างกาย ในตัวในตนมันคล้องมันคามันยึดมันติด มันพอใจยินดีอยู่ที่ตรงไหนพิจารณา ให้มันรู้มันเห็นให้มันเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ใจมันจะไม่ได้นิ่ง บางทีนิ่งมันวูบไปเลยอ่ะ ถ้าวูบมันเป็นสมาธิก็ดีอ่ะ ถ้าวูบมันหลับไปเลยมันใช่ไม่ได้นะ มันมีหลายวูบอ่ะ วูบหลับไม่ได้ไม่ได้ ต้องตั้งสติให้ดีโยม บางทีเรานั่งหลับตามันวูบ เราเปิดตาก็ได้ เปิดตา ภาวนาก็ได้ พอหลับตามันบางทีมันอีกวูบไปเลยอ่ะ เปิดตาภาวนาก็ได้โยมมันอยู่ที่จิตใจเรา